สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมอามอินดี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในโหมด เขาเรียกอะไรนะ สักครู่ครับ โหมดล่าสมบัตินะครับ เราจะมาเล่นแบบคนเดียวนะครับ เพื่อนเราละที่จริงมันก็เล่นคนเดียวหมดแหละ เพราะว่า กิจกรรม นี้ผมไม่สู้นะครับ ผมเห็น Channel Skit TV เปิดแล้ว สุดยอดครับ พวกพี่เดียพวกพี่ป๋องอะไรเขาเปิดกันเขาก็ได้แค่10 ล้านทอง ผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงครับ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด ยากนะครับ โอเค ไปกันเลย ลูกเต๋าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโหมดนี้นะครับ แค่ใช้เป็นตัวเล่นเฉยๆ ใช่ปะ ไม่เกี่ยวกับแต้มนะ แต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยว อยู่กับดวงเรา ตึ๊บ ตึ๊บ อย่างนี้ ผมสู้นะ อย่างนี้ผมสู้ ประเด็นคือผมยัด3ใบเลย เพราะการได้บวกเรา ถ้าคนไหนที่มี งบน้อย หรือว่าอะไรเราก็ไม่ต้องไปงัดนะครับ อย่างเช่นนี้แพ้มาเราก็จะใช้ไวท์อลิสไม่ได้อีก ต้องรอ ตีสี่หรือว่า4ชั่วโมงเนี่ย แพ้เลยครับ 4-4-1 มันมีที่ไหนอะ ต้องเข้าใจโหมดยากนะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละ Give a fuck เนี่ย What the fuck ลองยังนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนลูกเต๋านะครับ มันแพ้เราก็จะรีเซ็ตตีสี่เหมือนกัน อย่างนี้เราเจอปาวุ้นจิ้น มันไม่ ตัวละครไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่ คาร์ดของตัวละครไม่ใช่การ์ดนะครับ คาร์ดของตัวละคร อย่างนี้ผมไม่สู้นะครับ เอาใหม่ ไม่สู้นะครับ ไม่สู้นะครับ อย่างนี้เราสู้ได้ละ ถ้าเขาออกให้แล้วก็หมดคำอธิบายนะครับ ถ้าปาวุ้นจิ้นออก5แล้วหมดคำอธิบายนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องลองงัดนี่ตัวนี้ผมจะยัด A ธรรมดาไปนะครับ โอเค มีลุ้นครับ แต่ถ้าเขาออก5มามันก็มีสิทธิ์ออก5เหมือนกันครับ อย่างนี้เราชนะแล้วครับ ตัวสุดท้ายเขาจะออก6โอเค เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ออก2 4 4 โอเค อย่างนี้ชนะแล้วนะครับ เราไป stage ไปกันเลย วันนี้ผมจะเล่นแค่ลูกเต๋าหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นระดับ กลางมากกว่านะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ค่อยโอกาสแพ้มันน้อยครับ ก็เล่นเอาแค่ตังค์เล็กน้อย อ่ะ อย่างนี้ผมสู้แล้วกัน งัดครับงัด เย็บบวกมาเลยนะครับ ถ้าตัวแรกเขา ออก6ก็น่าจะสวยอยู่นะครับ นั่นไง สวยเลยครับ ยังไงสองตัวเขาก็ไม่มีทาง ที่จะแพ้เราได้ โอ้โห ยังเฟลอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ นี่การที่ผมแตกกระจายหมดแล้วนะ ไหนผมลองใช้เป็นแบดผมว่ามันเกี่ยวลูกเต๋าวะ จะเป็นแบดแต้มออกสูงกว่าเมื่อกี้เท่าไหร่13 13หรือ14โอ้โห เจอ S บวก2ตัวครับ อย่างนี้เราต้องทุ่มคะแนนไปที่ S บวก1ตัว ทุ่ม5ไปที่ใครก็ได้1ตัว ตึ๊ก อย่างนี้ไม่สู้ครับ อย่างนี้ผมจะงัดนะครับ ถึงไม่ชัวร์มันก็น่างัดอยู่นะ มันก็อยู่กับตัว ยุนอาเราอะครับ ยุนอา ชน6กับเราเราก็เจ๊งอะ แต่เนี่ยเขาต้องห้ามได้เกิน อ้อ อย่างนี้ยุนอามีสิทธิ์นะครับ ยุนอามีสิทธิ์ชนนะครับ ออก5 แต่ถ้าออก5ก็จะเฟี้ยว โอเคครับ ชนะครับผม ต่อ1มาตัวนี้เขาออกแต้มสูงนะครับ ออก5เลย โอเคครับผม สเตจถัดไปกันเลยครับ ถ้าเราไม่แพ้เราจะไม่ต้องเปลี่ยนลูกเต๋านะครับ เพราะลูกเต๋ามันจะไม่รี มันจะใช้ได้ตลอดเลย ถ้าเราคิดว่าเราเฟี้ยวจริงแล้วก็ลูกเต๋าอันเดียวเลยครับ ถ้าเรามีตังค์เยอะพอนะ เยอะพอมันจะทำให้แต้มที่เรากำหนดได้ เนี่ยครับ ตังค์มันจะอยู่ไงให้เราดู แต่ว่าอันนี้สัญลักษณ์ผมปิดไว้นะ จะมองไม่เห็น อ๋อ ผมจะลองงัดหน้าหลังแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อ๋อ ผมว่าอย่างงี้แพ้แล้วครับ เอ้า ไปกดเริ่มตอนไหนเนี่ยอ๋อยัง อ่ะผมว่าผมงานเอสไปเลยแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้ผมยอมครับยอม ต้องมีการ์ดใบหนึ่งที่แตกครับตอนเนี้ย อ่ะใส่ A บวกไว้ ผมจะยัด A บวกไปทำไมเนี่ย โอเคครับ ได้ใช้ครับได้ใช้ ถ้าเขาออกมาเกินหนึ่งแพ้แล้วแน่ครับ อย่างนี้ชนะครับ โอเคต่อให้เขาออกหนึ่งเขาก็แพ้ครับ โอเค พอเพพอขนาดสูงเสด็จไปกันเลยครับ นี่เราหมดรีวิวแล้ว ผมว่าผมจะไปตะลุยห้อง แพท เอ้ยผมไม่มีเล่นแพทนะผมจะเล่นเพชร เล่นแต่ห้องเพชร20เพชรนะครับ แต่ว่ามันโปรแกรมอัดมันแหลกมากขนาดเล่นอย่างนี้ยังแหลกเลย ออกอย่างนี้ไม่สวยนะครับ ต้องทุ่มมาที่ S นะครับ อย่างนี้มันก็งัดได้นะ ยุนอาเราดวงดีนะครับไปเลย ไปเลยยุนอา ส่งยุนอาไปครับ ตัวสุดท้ายเราจะไม่งัดนะครับ ตัวสุดท้ายเราจะส่งนี่ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างละ ไป ไปเลยครับ ถ้าตัวสุดท้ายออก6ก็มีลุ้น6แล้วก็ แต่ถ้าออก1อ้าว มีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นครับ ตัวนี้เขาบังคับออก5ไม่ได้นะครับเพราะแต้มมันแค่11ออก5ตัวสุดท้ายมันไม่มีแต้ม เราชนะชัวร์ๆอยู่แล้วครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปงัดนะครับตัวนี้เราปล่อยแพ้ไปเลย โอเคครับ stage สุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็รู้สึกเบื่อๆไม่ค่อยมีอารมณ์กิจกรรมไม่น่าเล่นนะครับ ผมว่าถ้าเอาลูกบาศก์มาจะเป็นพวกลูกบาศก์แตงโมลูกบาศก์ลายมันจะได้เงิน ได้ดีกว่าลูกบาศก์ในตำนานนะครับและหรือไม่ก็ลูกบาศก์แมว ลูกบาศก์แมวนี่จะการ์ดจะได้ดี อย่างนี้ผมงัดเลยนะครับ นี่ครับ661สบายครับ เอ้ยเดี๋ยว เราต้องเอาเซตยุนอาไว้ครับ ถ้าอลิสเขาไม่ออก6นะครับ ถ้าตัวแรกเขาออกเราก็มีลุ้นนะครับ แต่ถ้ายิง1มานี่เราหมดสิทธิ์เลย ออก2ก็ยังดีครับนะ ทำให้เราได้ลุ้นครับ ตัวนี้ต้องออก5เท่านั้นครับ5เท่านั้นครับ5ครับ นั่นไงครับ ชนะครับ จบแล้วครับ โอเคนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ จะมาแค่รีวิวไม่มันไม่ใช่รีวิวดิคนรีวิวไปเยอะแล้วอ่ะผม ก็แค่มาเล่นให้ดู เผื่อใครว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาดูเล่นนะครับ เอาแนวทางไปได้ว่าจะยัดการ์ดยังไง แต่พวกตัวมันไม่เกี่ยวนะครับ รางวัลที่เราได้มามันก็จะคุ้มอยู่นะครับ เหมือนไปเล่นเอาตังค์ฟรีๆต่อให้แพ้เราก็ไม่ อันนี้ต่อโหมดอื่นอ่ะเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยได้8เพชรอะไรเราก็เก็บมาแต่ผมจะ เนี่ยตังค์ละ25,000ได้เยอะอยู่นะ โอเคครับ อย่างนั้นก็ จบการ เล่นล่าสมบัติไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ